สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชัดสายไหม และช่องชัด BKL วันนี้มาคุยเรื่องอะไรดีครับวันนี้ ใครสายบันเทิงมั้งครับ สายบันเทิงก็คุยเรื่อง ดารานักร้องดีกว่าครับ ไอ้ที่มันมีปัญหากันอยู่ครับที่ มีปัญหาที่แดนเซอร์ ไปหลอกโกหกว่าเลิกกับแฟนตัวเอง แล้วเพื่อไปคบ กับนักร้องอีกคนหนึ่งครับ คนก็น่าจะรู้กันแล้วนะครับ จริงๆก็ชื่อผลไม้นะ น้องลำไยพูดง่ายๆน้องลำไยเพราะชื่อคงไม่ต้องปิดบังนะครับ เพราะว่าคนรู้กันเยอะเลย จริงๆถ้าเกิดว่าเรื่องพวกนี้นะครับ ผู้ชาย ไม่ไปหลอกลวงหรือว่าไม่ไปโกหกนี่มันก็จะไม่มีปัญหาเลย ถ้า ไอ้น้องแดนเซอร์ที่ชื่อบอสนี่นะครับ เลิกกับแฟนเก่าจริงๆที่ชื่อโมนะครับ น้องนักร้องนี่ก็คงจะไม่ไปยุ่งหรอกผมคิดนะ ไอ้น้องลำไยคนนี้ก็ เท่าที่ผมเห็นนะเขาก็ไม่มีประวัติที่ไม่ดี เพียงแต่ว่าเหมือนกับน้องเขาทำแต่งานนะครับ ประสบการณ์อะไร ด้านชีวิตมันอาจจะน้อย อาจจะเล่ห์เหลี่ยมไม่พอ ผู้ชายบางคนนะ ก็ แฟนของ ไอ้แดนเซอร์คนนี้ก็มาจับได้ก็ตอนที่ ขอ statement เพื่อจะมากู้คอนโด ซื้อคอนโด อยู่ด้วยกันเพื่อจะสร้างครอบครัวนะครับ แต่ว่ามาไอ้น้องคนนี้ที่เป็นแฟนนะชื่อโมนะครับมาดู statement เอ๊ะทำไมเงินมันเข้า มาวันแรกนะรวมกันได้ประมาณ100,000และอีกวันหนึ่งเข้า100,000นี่นะครับ ทำให้น้องเขาเริ่มสงสัยแล้วพอน้องเขาเริ่มสงสัยแล้ว แต่ว่า ไอ้ น้องแดนเซอร์ก็ เบี่ยงไปนะบอกว่าไปทำงานมารับงานมาไปนั่งกินเหล้า นั่งกินเหล้าเป็นเพื่อนเหมือนกับไปนั่งชงเหล้านะอะไรประมาณนี้นะครับ ไปรับงานมา ไอ้น้องที่แฟนนั่นก็ เลิกคิดแล้วพอตอนหลังก็มีเข้ามาอีก ก็เหมือนกับเขาเริ่มโกหกเริ่มอะไรบ่อยๆอย่างเงี้ย น้องเขาก็เริ่ม ระแคะระคายแล้วมีคนมาบอก เขาก็เข้าไปดูในโทรศัพท์ ของบอสนี่ก็มีคุยเรื่อง รักใคร่ๆกันกับนักร้องคนนี้นะ แล้วมีภาพหลุดออกมาด้วย ภาพหลุดอย่างว่านะครับผมก็ว่านะ อย่างว่าคนรักเขามีภาพหลุดอะไรกันอย่างนั้นสมัยนี้เขาฮิตไงให้ถ่ายเก็บไว้ แต่เราก็ไม่รู้นะครับว่าภาพ มันจริง ที่มันหลุดมามันจริงหรือไม่ ถ้ามันหลุดมาจริง จริงๆตัวเจ้าของที่ถ่ายเขารู้ดีว่ามันหลุดหรือไม่หลุดเราไม่ต้องไปคุยเรื่องตรงนี้ ก็ออกโหนกระแสก็เห็น บอสก็พยายามพูดว่าเนี่ยให้ พอหลุดแล้วก็ เหมือนกับว่า บอสกับ แฟน คุยกันว่าจะเอาไง เหมือนกับน้องเขาเอ่ยปากว่าจะเอา10 ล้านอะไรประมาณนี้คุยกับบอส เฉยๆนะเขาไม่ได้คุยกับไอ้ที่บริษัท ไอ้ของนักร้องนะ ก็ไอ้เจ้าบอสไอ้เจ้าแดนเซอร์นี่ก็ เหมือนกับ เรื่องมันถูกเปิดแล้วก็ไปคุยกับบริษัทสารภาพกับบริษัทบริษัทก็ แนะนำให้คุณมาตกลงกัน ไปมาตกลง ไอ้แฟนคุยกับบอสว่าจะเอาเงินเท่านี้5 ล้านอะไรที่แรกก่อน แฟนเขาบอกไม่ได้บอกว่า10 ล้านนะ เหมือนกับคุยกันน่ะ เหมือนจะให้บอสอ่ะ เอาเงินมาให้5 ล้านจะได้จบ เจ้าบอสก็ไปคุยกับบริษัทบริษัทบอกว่า ให้ได้แค่2 ล้านเหมือนกับว่า ไอ้เจ้าแดนเซอร์เนี่ยต้องไปยืมเงินที่บริษัทเอามาเพื่อมาจ่าย มันก็เหมือนว่าเป็นการว่า เจ้าโมที่เป็นแฟน มาขู่กรรโชกจริงๆมันไม่ใช่นะคือมันเป็นการคุยกันสองคน ระหว่างแฟนกับแฟนเนี่ย แต่จริงๆ ลำไยก็มีส่วนผิดนะครับแต่คือว่าเพียงแค่ว่า ลำไยถูกโกหกก่อนแต่จริงๆนิสัยของผู้หญิงแต่ละคนเวลาเรา เขาพูดมาเงี้ยจริงๆเราก็ต้องไปสืบก่อนว่าเขาเลิกกันจริงหรือเปล่าไม่ใช่ว่า ไหลไปตามน้ำเลยอย่างเงี้ยมันก็เลยมีปัญหาครับ ซึ่งแฟนของโมออกมาคุย ไอ้เจ้าบอสออกมาคุยก็อีกเรื่องหนึ่งพอ โมแฟนของบอส แฟนเก่านะครับออกมาคุยในโหนกระแสก็อีกเรื่องหนึ่ง แต่ว่าไอ้น้องโมนี่เวลาคุยอะไรเนี่ยมันจะเหมือนมีน้ำหนักเชื่อถือได้มากกว่าเขาเป็นคนฉะฉาน พูดจาฉะฉาน แต่ไอ้เจ้าบอสไอ้แดนเซอร์เนี่ยที่เป็นแฟนเนี่ยเวลาพูดอะไรพูดเหมือนติดขัด พูดอะไรแบบไม่ค่อยมีข้อมูลนะครับ ทางบริษัทเขาก็คิดว่า โมเนี่ยเอาภาพเอาอะไรไป ให้เพจแฉไงฮะ แฉอะไรสักอย่าง จริงๆหนุ่มตอนที่สัมภาษณ์โมแล้วหนุ่มเขาก็ดูในมือถือมีคนก็บอกมา ว่า ในเพจนะบอกว่าไอ้น้องโมไม่ได้เอามาให้ ไม่ได้เอารูปออกมาแฉ หนุ่มกรรชัยเขาก็ถามว่าเป็นเพื่อนของบอสหรือเปล่าเป็นเพื่อนของไอ้แดนเซอร์หรือเปล่า ที่ใช้ นามว่ายูริ ยูริยูริอะไรเงี้ยนะ บอสมันก็บอกได้ยินมาอีกเพจหนึ่งไม่ใช่เพจกูอีแฉอะไรเงี้ย อะไรเพจแฉอะไรทุกอย่างที่บอสได้ยินมามันเป็นเพจอื่น บอสก็ให้ข้อมูลก็มันเหมือนกับ ไปฟังใน TikTok มาอะไรพวกนี้ โอ้ย TikTok เขาก็ตัดส่วนน้อยส่วนอะไรมาลงให้มันบันเทิงกันเนาะ ตอนนี้เรื่องก็จบแล้ว เรื่องที่ว่าโมกันแนะกันแหน <coughs> อาจารย์ฮะ อาจารย์ไหทองคำเนี่ย ตอนนี้ออกรายการก็โมก็ขอโทษอะไรแล้ว ก็แกก็ยกโทษให้แล้วแกก็ไม่ฟ้อง20 ล้านอะไรแล้ว ก็ออกมาคุยกันถึงรู้เรื่องนะครับถ้าฟังจากคนอื่นมันก็เป็น คำพูดที่เขาพูดต่อๆให้ฟังนะฮะ คราวนี้ก็ผมก็ได้ข่าวว่า เห็นในข่าวนะครับ ช่องใหญ่ๆเขาบอกว่า ลำไยกลับมา คบกับปุ้ยไอแอลกอฮอล์นะไอวงแอลกอฮอล์นะ ก็ไม่รู้จริงหรือเปล่า ไม่รู้จริงหรือว่า เป็นการ เขียนไป ตามข่าวเนื้อข่าวตามกระแสหรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะ ตอนนี้เจ้าบอสก็ ที่ยืม2 ล้านเพื่อเอามาให้นะฮะ ให้เมียเก่าอะแฟนเก่าอะพูดง่ายๆก็ต้องชดใช้บริษัทด้วย นั่นแหละฮะเดือน 50,000 ที่แรกเดือน 50,000 ไม่รู้จะมีใช้แบบตอนนี้ก็บริษัทเขาก็ไม่เอาแล้วครับ เขาให้ออกจากงาน บริษัทที่ลำไยอยู่ ก็เขาก็ไม่เอามาเป็นแดนเซอร์ด้วยเพราะมัน หละหลวมครับบางทีมันเต้นมันยั่วอะไรกันต้องอุ้มอะไรกันเงี้ยเดี๋ยวมันจะมีปัญหาอีกนี่ จริงๆเรื่องของเรื่องถ้าเรา ไม่เป็นคนโลภมากรักเดียวใจเดียวเรื่องมันก็จะไม่มีปัญหา เมื่อก่อนผมก็เป็นมาก่อนถ้าเจ้าชู้เนี่ย พอหลังๆผมก็เลิกแล้ว เมื่อก่อนนะถ้าผมจะ เอาให้ได้นะก็คือต้องได้ เดี๋ยวนี้ก็เราคิดดูเราก็อายุมากแล้วเราก็ไม่อยากทำตัวไม่ดี ไอ้นั่นมันวัยรุ่นมันคึกคะนอง คนเราถ้ามันรักเดียวใจเดียวมันจะไม่มีปัญหาแล้วครับ วันนี้ก็รบกวนแค่นี้ครับก็ไม่มีอะไรครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับ กดกระดิ่งด้วยนะครับ Let's go ทำงานเท่านั้นครับที่จะทำให้เราไม่อดตาย ดูแลลูกหลานดูแลครอบครัวให้ดีนะครับ ขอบคุณมากครับ